สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำสูตรนะครับปักหลักหน่วยบนชน2สูตรนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกได้พินิจพิจารณากันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว9งวดติดเลยนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ สูตรที่1ครับ เป็นสูตรหน่วยบนนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อย1ครั้งบวกด้วย7คงที่นะครับได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับเป็นสูตรหน่วยบนคู่คี่นะครับ วิธีทำนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสน1ครั้งบวกด้วยหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4 1ครั้งนะครับได้เท่ากับ6นะครับ6เป็นเลขคู่นะครับ ก็แสดงว่า หลักหน่วยงวดต่อไปจะต้องเป็นเลขคู่นะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปชมกับวันแรกครับ สูตรที่1ครับหลักร้อยนะครับ5บวก7นะครับ5บวก7เท่ากับ12นะครับ2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะครับ สูตรที่2ครับหลักแสนเท่ากับ9นะครับ9บวก7เท่ากับ16 6บวก0เท่ากับ6นะครับ6เป็นเลขคู่นะครับ ไปดูเลขคู่ครับเลขคู่ เลขคู่ได้2 4 6นะครับได้2 4 6เลขที่ออกครับ1 1 6นะครับ เข้า6นะครับ6ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ1บวก7นะครับ1บวก7เท่ากับ18นะครับ ก็ได้8 8บวก1เท่ากับ9นะครับ9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2ครับ ต่อไปครับ9บวก7เท่ากับ16 6บวก4เท่ากับ0นะครับ0ครับ0เป็นเลขคู่นะครับ ไปดูเลขคู่ครับ เลขคู่802นะครับ802นะครับ802หน่วยบนครับเลขออกเลยครับ690นะครับ เข้า0นะครับ เข้า0ที่หลักหน่วยนะครับ ถูกนะครับ ต่อไปครับ6บวก7เท่ากับ13นะครับ ได้3 3 1เท่ากับ4 4 1เท่ากับ5ครับ5บวก2เท่ากับ7สูตรที่2ครับ2บวก7เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9นะครับ9เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่คืออะไรครับ3 5 7นะครับ3 5 7 3 5 7หน่วยบนนะครับ เลขที่ออก593นะครับเข้า3ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ5บวก7เท่ากับ12นะครับ ได้2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6สูตรที่2ครับ5บวก3เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ12นะครับได้2 2เป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่คืออะไรครับ2 4 6นะครับ ได้2 4 6หน่วยบนครับเลขออกอะไรครับ504นะครับ เข้า4 4ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ5บวก7เท่ากับ12 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6สูตรที่2ครับ5บวก0เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ11นะครับ1เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่คืออะไรครับเลข3นะครับ3ตัวเดียวครับ เลขที่ออก503นะครับ เข้า3นะครับที่หลักหน่วย ต่อไปนะครับ5บวก7นะครับ5บวก7เท่ากับ12นะครับ ได้2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะครับ สูตรที่2ครับ4บวก9เท่ากับ13 3บวก7เท่ากับ0นะครับ ได้0 0เป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่คืออะไรครับ2นะครับ2 4 6 2 4 6นะครับ เลขที่ออก3 3 6นะครับเข้า6นะครับ เข้า6ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ3บวก7เท่ากับ0ครับ0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4นะครับ สูตรที่2ครับ3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ11นะครับ1เป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคี่เลขคี่คือเลข1นะครับ เลข1 1ตัวเดียวนะครับเลขที่ออก041นะครับ เข้า1ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ0บวก7เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9นะครับ9บวก2เท่ากับ11ส่วนที่2ครับ4บวก5เท่ากับ9 9บวก0ได้9นะครับ9 9เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ เลขคี่คือ7นะครับ791นะครับ791นะครับหน่วยบน เลขที่ออก867นะครับ เข้า7นะครับ7ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปนะครับ8บวก7เท่ากับ15นะครับ ได้5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9นะครับ สูตรที่2ครับ0บวก2เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0นะครับ0ครับ0เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่คืออะไรครับคือเลข6นะครับ ได้6เลขออกเลยครับงวดที่แล้วนี่606นะครับ ก็เข้า6นะครับ6ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับงวดหน้านะครับงวดวันที่16กันยายน2567นี้นะครับ1 6บวก7นะครับ6บวก7เท่ากับ13นะครับ3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5นะครับ5บวก2เท่ากับ7นะครับ สูตรที่2ครับ1บวก2 1บวก2เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ11นะครับได้1นะครับ1เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่คือ357นะครับ357นะครับหน่วยบนครับ 357นะครับงวดวันที่16กันยา67นี้นะครับ หน่วยบนนะครับ357ก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีเห็นไหมนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ